สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับช่อง August Channel นะครับ วันนี้ครับมาเราจะพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ในมาสอนการอัดวิดีโอนะครับ นะครับให้คุณเข้าไปใน Play Store นะครับเออ Play Store เข้าไปใน Play Store นะครับแล้วคุณก็พิมพ์คำว่าแอป อัดวิดีโอครับ เออ นะครับคุณก็พิมพ์เข้าไป โอเค แอปอัดวิดีโอคุณพิมพ์นะครับ แอปอัดวิดีโอ แล้วคุณนะครับก็เลื่อน นะครับ ให้คุณนะครับกดตรงอันเอ่ออันที่สามนะครับ นะครับทุกคนแล้วก็จะมีอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับให้คุณได้โหลดนะครับ ให้คุณมาเอ่อให้คุณกดโปรแกรมที่เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ นี่ดีสี่ หนึ่งสองสามสี่นะครับให้กดโปรแกรมสี่นะครับนี่ก็จะเป็นโปรแกรมที่อัดได้อีกวิดีโอหนึ่ง โหลดไปก่อนเลย ส่วนโปรแกรมนี้นะครับเออ อืมนะครับ โปรแกรมนั้นนะครับก็สามารถอัดวิดีโอได้เหมือนกัน นะครับ อันอันให้คุณกดอันเท่าไหร่เนี่ย เออ หนึ่งสองสามสี่ นี่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับอันที่เจ็ด คุณกดเข้าไป ติดตั้ง หรือว่าคุณใช้นี้แหละ นะครับ ให้คุณ กดไปตรงนี้นะครับอืม โอเคนะครับวันนี้เราจะไปยุ่งยากแล้วครับ วันนี้ครับเราจะพาท่านครับมาสอนการเอ่อ การ เอ่ม เอ่อ แอปการสร้างนะครับ ส่วนการโหลดแอปการสร้างเกมนะครับ คุณกดไปที่แอปโปรแกรมนี้เลย เอออืม อืมอืม ทุกคนครับให้ทุกคนนะครับทำการลบลบแล้วก็ ทุกคนครับจะแบบ โอเคเราจะทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับเมมเต็มเหมือนผมทุกคนก็ให้ลบ เกมไปเกม เกมใดเกมหนึ่งก็ได้นะครับ ทุกคน โอเค วันนี้นะครับ ติดติดไฟอ่ะ ให้คุณ กด ไปใน ครับทุกท่าน ให้ทุกท่านนะครับ กดมินิ ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไป หมวดสร้างสรรค์หรือว่าหมวดครีเอทีฟนั่นเองนะครับ เอ่อ ขอโทษด้วยครับทุกท่านเมื่อกี้เกมมันหลุด แล้วเข้าใหม่ บริบิจิบริติ เจกอืม อืมอืม อืมอืม อืม นำนำ นำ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  เข้าเป็น เกมท่านปรับเป็นโหมดครีเอทีฟก่อนนะครับ โอเค ทุกคนกดด่านด่านเลยก็ได้ครับโอเค การทำดาบตีติดไฟไม่ค่อยง่ายๆนะในเกมให้คุณครับ ไปกดตรงสมุด หาคำว่า หาคำว่า knockback นะครับ